วันนี้ที่ ร้านหมูกระทะค่ะ นี่คือบรรยากาศหน้าร้านนะคะ เดี๋ยวไปดู บรรยากาศการกินข้างในกันค่ะ มา เริ่มเลยค่ะ จะ ย่างหมูก่อนค่ะเป็นอันดับแรก อืม ไม่งั้น กินไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ มากินหมูกระทะแต่ว่าเรา ก็มีอย่างอื่นนะคะอันนี้คือยำ ยำรวมมิตรค่ะ เรียกว่าเป็นออเดิร์ฟนะ จริงๆยายอยไม่ค่อย ไม่ค่อยชอบกินหมูกระทะสักเท่าไหร่ แต่ก็ กินได้ค่ะกินได้ ไม่ชอบกินเท่าไหร่นะ <laughs> ยำวุ้นเส้นค่ะ กินไม่หยุดฉุดไม่อยู่แล้วค่ะ จริงๆบรรยากาศในร้านมีเพลงนะคะ ตอนแรกก็ว่าจะใช้เสียง ต้นฉบับเลย แต่ว่า เนาะ กลัวจะไม่ผ่านกฎเกณฑ์ของ ระบบ ก็เลยต้องใช้เสียงพากย์เอาค่ะ ก็ กินไปคุยไปนะคะมีเสียงเพลง เพราะๆมากบรรยากาศดีค่ะร้านบรรยากาศดีมาก แต่เราก็ ต้องใช้เสียงพากย์เอานะคะ วันนี้เมนูหมูกระทะ มาไกลอยู่ค่ะ กินไปย่างไป ก็ใช้เวลาเยอะเนาะ คลิปนี้ก็จะยาวๆหน่อยจริงๆก็อยากจะตัดสั้นๆ แต่มันไม่ได้ บรรยากาศการกินมันไม่ได้อรรถรส ก็เลยต้อง ใช้ ยาวๆค่ะ คลิปนี้มีความยาวสิบนาทีนะเพื่อนๆพี่ๆอาจจะดูไม่จบนะคะ แต่ถ้าใครดูจบนี่สุดยอดเลยค่ะ จะเห็นหมูกินหมูนะคะ น่าจะเป็น ครั้งแรกที่ กินหมูสามชั้นนะอืมมันก็อร่อยดูนะคะ กินไปย่างไป ไฟแตกกระจายค่ะโดนไฟกระเด็นใส่ก็ตั้งหลายรอบนะคะ ในขณะที่ย่างก็หันมากินอย่างอื่นด้วยค่ะ จริงๆมีอย่างอื่น มีข้าวผัด มีต้มยำ แล้วก็ มีส้มตำ แต่มีหมูมะนาว แต่ยายยอยไม่กินนะคะ หมูมะนาว ยายยอยกินยำวุ้นเส้นอย่างเดียว น่าจะเป็นยำรวมมิตร กินจนหมด <laughs> จะครึ่งจานแล้วค่ะ ถึงได้แบ่งให้คนอื่นเขากิน <laughs> ไปกันสามคนนะคะ อืม อันนี้ไม่ใช่บุฟเฟ่นะคะ แบบ เป็นแบบสั่ง เรากินไม่เยอะ ถ้ากินบุฟเฟ่ไม่น่าจะคุ้ม เพราะบุฟเฟ่เขาจะคิดเป็นหัวหัวเนาะ อันนี้ก็สั่งเป็นถาดๆมา เป็นชุดๆมานะ ชุดเล็กชุดใหญ่ เราสั่งน่าจะเป็นชุดเล็ก แล้วก็ สั่งเพิ่มอะไรอย่างนี้เอานะคะ ต่อไปนี้ ก็คือการกินของยายย้อยค่ะ อยากให้ฟังเพลง บรรยากาศในร้านจังเลย เพลงเพราะมาก หมูกระทะปุปุหมูกระทุปะปะ หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง <laughs> คนก็ หมูกินหมูมีอยู่จริงนะคะ ดูตัวใหญ่ๆสิ จะเท่าโอ่งมังกรอยู่แล้ว แต่ก็กินไม่หยุดนะคะ คลิปนี้ยาวตั้งสิบนาที พากยังไงให้ ถึงสิบนาทีละทีเนี้ย ย่างไปกินไป คนกินไม่ได้ย่าง คนย่าง กินมั่งไม่กินมั่ง <laughs> ทายเลยว่าใครกิน <laughs> ตอนนี้โดนน้ำมันหมูสามชั้นเล่นงานค่ะ กระเด็นกระดอนกระจาย สายหมูสายกระทะไม่น่าพลาดนะคะ ร้านเขาจะอยู่ในซอยเล็กๆนะคะ แถวศรีราชายายอยไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน <laughs> แต่บรรยากาศร้านเขาดีมาก กลางวันน่าจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว แต่กลางคืนเขาก็เปิดเป็นหมูกระทะนะคะ ใครที่ชอบหมูกระทะ ไม่พลาดนะคะ ยายอยกินได้ แต่ไม่ใช่สายหมูกระทะ กินผักมาก ใครบอกว่ากินผัก แล้วจะผอม ไม่ใช่นะคะ ดูหมูกิน ดูหมูกินค่ะ ไม่มีผอมค่ะ ยายอยพากย์ไม่เก่งนะคะ เสียง เสียงไม่ค่อยเก่งนะคะ ยัง ยังตามไปกิน <laughs> เส้นกับเขาอีก เนี่ย คือพอย่างๆไปนะคะ กระทะมันก็จะเริ่มไอ้นี่แหละ มีการเปลี่ยน เปลี่ยนแผงกระทะด้วยนะเนี่ย มันจะ อันนี้น่าจะ รู้สึกว่ามันจะมีอะไรนะ ต้องเคลียร์ออก แต่ยังกินได้ <laughs> คลิปนี้ก็ ยาวสิบนาทีนะคะ ก็ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ถ้าใครดูชมจนจบสิบนาทีนี่สุดยอดเลยนะที่ คลิปนี้ก็ ลาไปก่อนค่ะ ก็ เอา หมูกระทะ หมูกินหมูมาให้ชมนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดี